สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับโฟนเกมเมอร์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำ shop กับ sell นะครับ อ่าสำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะครับ อ่า ก็อย่างแรกครับ ต้องมี ไอ ดี ของนะครับ อ่า ไอ ดี ของผมมันก็อยู่ในอัลบั้มนะครับ อ่า นี่ นี่ครับ ไอ ก็พวก ไอ ดี พวกนี้ครับ ถ้าถ้าเขียน สงสัยแบบนี้ยังไม่เข้าคงไม่เข้าใจ ผมจะเอาไม้นะครับ ไม้ก็สิบเจ็ดก็เข้าไปในไม้ครับ แล้วก่อนนะครับอันนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ถ้าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับอ่ะก็ก็จะมาสอนกันเลยครับได้ อันนี้ก็เป็นทาง shop อันนี้ก็ sell ก็มาดูกันเลยครับ อ่ะผมจะทำ sell ไอ้ shop ก่อนนะครับ อ่ะ ก็วางไปครับ อย่างแรกครับ S H O P บรรทัดแรกครับ บรรทัดที่สองก็ราคาของครับ อ่า ผมก็จะเอาเป็นหนึ่งพัน อันที่สามครับก็ ไอ ดี ของครับ ผมก็เอามานะครับสิบเจ็ดอ่า อันสุดท้ายก็ได้กี่ ได้กี่ก้อน ได้กี่เม็ด ได้กี่อันนะครับ อ่ะ ผมก็ได้หกสิบสี่ครับ อ่ะ โอ๊ย ป้ายป้ายมันนะขอขอทำใหม่นะครับอ่ะ แรกๆก็พิมพ์ S H O P บรรทัดที่สองก็ราคาของ เป็นหนึ่งพัน ที่สามก็สิบเจ็ด อ่ะอันนี้ ไอ ดี ของครับไม่ต้องสิบเจ็ดตามหกนะครับ บรรทัดที่สี่ก็ของว่าจะได้กี่ก้อนกี่เม็ดกี่อันอ่ะก็นี่ครับ ก็มันก็จะขึ้นแบบนี้ก็ทำได้นะครับเนี่ยแบบนี้ครับอ่ะ แล้วก็กด กดก็ได้ได้นะครับ ต้องมีเงินนะครับอ่ะ แล้วก็มาทำ sell เลยครับ sell ก็ไม่ยากนะครับ บรรทัดแรกก็ พิมพ์ว่า S E W L อ่านว่า sell อันที่บรรทัดที่สองก็ จำนวนเงินนะครับอ่ะ ได้หนึ่งพัน แล้วก็บรรทัดที่สามแบบ ไอ ดี ของเหมือนกันครับ จะเป็นสิบสอง สิบสองก็คือทรายนะครับ ทราย อันนี้ก็ ของของว่าจะ ว่าจะขุดมากี่ก้อนแล้วมากดไปมันก็จะได้หนึ่งพันนะครับอ่า นี่ครับเวลาเรามี sand หกสิบสี่นะครับ หกสิบสี่ก้อนครับก็มากดตรงนี้ก็จะได้หนึ่งพันนะครับมาก็ไม่ง่าย ก็ไม่ยากนะครับ การทำ shop กับ sell ครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ